สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะ วันนี้มาพบกับครู Lookpad นะคะสำหรับวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวนักเรียนไปดูในเพลงได้เลยนะคะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
จากเพลงที่ได้ฟังนะคะ จะเป็นเรื่องคำพ้อง คำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำพ้องเสียงค่ะ คำพ้องเสียง คำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และมีความหมายไม่เหมือนกันค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงกันนะคะ นักเรียนสังเกตคำและความหมายให้ดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนสังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะ ยกตัวอย่างคำว่าซ่อมและซ่อมนะคะ ทั้งสองคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน และมีความหมายต่างกัน ซึ่งก็คือคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคคำพ้องเสียงกันนะคะ ตัวอย่างประโยคคำพ้องเสียงนะคะ สุขกับสุข ฉันมีความสุขที่ได้ทานมะม่วงสุก สุกขอไข่สะกด หมายถึงความสบายกายสบายใจ ส่วนสุขกอไก่สะกด หมายถึงเปลี่ยนสภาพจากที่ยังดิบเป็นสุกค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสุขทั้งสองคำนี้อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกัน ซึ่งก็คือคำพ้องเสียงนั่นเองค่ะ สรุปนะคะนักเรียนคำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกันนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนและไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ